สวัสดีจ้า Hello everyone. At my lunch time. สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำกันจ้ะ มากินข้าวจ้า วันนี้มีกับข้าวหลายอย่างด้วยจ้ะ นี่มีไข่ยางมะตูม มีน้ำพริกกะปิ ผักลวก แล้วก็มีอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นจ้ะ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน 今日有食好多餸㗎，今日有流心蛋啦，有蝦醬、蝦醬辣椒同埋菜綠啲菜，同埋有呢個辣湯。嚟食飯啦，大家 มากินข้าวด้วยจ้ะ กินข้าวแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวยางมะตูม ไข่ยางมะตูม น้ำพริกกะปิ ผักลวก ผักกาดขาวน้อยๆ ผักกาดขาวน้อยๆ แซ่บคือเก่าจ้ะ กินก็แซ่บคือเก่า มาเด้อจ้า ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าว มากินข้าวนำกันจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ผู้ใดกินอยู่ก็กินไปด้วยกันจ้ะ แซ่บ กินข้าวแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บแซ่บ กินข้าวน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิตั้งแต่ชาติที่แล้ว <laughs> ตำไว้ 2 อาทิตย์แล้ว ยังแซ่บคือเก่าจ้ะ ตำแช่ตู้เย็นไว้ ตำไว้เยอะ ตำไว้กระปุกหนึ่งอะ กินแค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไข่ยางมะตูม กินกับน้ำพริกกะปิ แซ่บแซ่บ ผักลวกจะกินผักให้หมดนี่นะ น้ำพริกกะปิอยู่นี่จ้ะ พริกกะปิ แนมบ่เห็นกับข้าวดอก ไข่ยางมะตูมอยู่นี่ เอากินแค่นี้ก็อร่อยละ 食得兩樣都好好食噶啦啊！有啲朋友話我點解啊成日都食泰國餸，咁我都唔知食乜嘢好。 <laughs> 其他啲餸我難入口啊嘛。幫襯街邊嗰啲咧，出邊嗰啲餸啊，整得唔好食噶，唔知係咪冇落味精咧？ฉันกินกับข้าวนอกบ้านไม่ค่อยได้ มันไม่อร่อย ร้านอาหารทั่วไปหาอร่อยยากจ้ะ เขตบ้านที่ฉันอยู่นะ มันหาอร่อยยาก อาหารนอกบ้านไม่เค็มก็มัน 出邊嗰啲餸咧，餐廳咧，唔鹹就肥噶啦，唔啱食啊！我多數咧煮餸食啊，煮餸煮飯食啊，多數都係食啲泰國菜噶啦。ตักแกงมาไม่ได้กินแกงเลยกินอันนี้ให้หมดก่อน จะกินผักลวกให้หมดกับไข่ กินแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง ผักลวกให้หมด 食晒啲娃娃菜先。กินผักลวกให้หมดจ้ะ มันมีอยู่หน่อยเดียว กินให้หมดจะได้ โอเค 食晒啊。กินผักหมดแล้ว จะกินแกง กินไข่ให้หมดก่อน ไข่ยางมะตูม 整咗流心蛋喺度，四隻食晒佢。วันนี้มองเห็นความเซ็กซี่ของฉันไหมล่ะ <laughs> 今日แซมเซ็กซี่อะก็แม่ โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวจะแกง มื้อนี้บ่เว้าหลายเด้อ มากินเฉยๆ มากินแกงจ้า แซ่บ โอ้ มีคนไลน์หา เดี๋ยวกินแค่นี้ก่อนจ้ะ ที่เมืองไทย ที่เมืองไทยไลน์หา เดี๋ยวต้องหยุดกินสักพักหนึ่งก่อน ไปดูว่ามีธุระอะไร เผื่อที่เมืองไทยมีข่าวอะไร ต้องไปดูก่อนจ้ะ กินแค่นี้ก่อนเด้อจ้า จะรีบร้อนจ้ะ วันนี้รีบร้อน พอดีมีโทรศัพท์มาหาจ้ะ ไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องไปดูก่อน ที่เมืองไทยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไปดูก่อนจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ